ถ้าแฟนขอลดสถานะมีโอกาสจะกลับมาเป็นแฟนกันไหมคะ มีโอกาสครับ เขาขอลดสถานะหมายความอะไรครับ หมายความว่าเขาขอเลิกครับ เพราะเนี่ยไอการที่คนจะกลับมารักคุณมากขึ้น กลับมาขอโอกาสขอสถานะมากขึ้นหนึ่งคุณต้องทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไป การทำให้คนรู้สึกว่าเราเขาคิดผิดมีอะไรบ้าง พัฒนาชีวิตของตัวเองก่อนสองครับทำให้เขาเสียดาย การทำให้คนเสียดายมีอะไรบ้าง หยุดวิ่งไล่ล่า หยุดวิ่งไล่ตามสามกรุณาอย่าทำ no contact no contact คืออะไรครับ คือการแซงหายเงียบ ไม่โพสโซเชียลมีเดียไม่ทักไปไม่อะไรทั้งสิ้น คือทำเสมือนว่าให้อีกฝ่ายมันเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มันจะได้คิดถึงนะครับ หลายคนก็ไปทำ no contact ปรากฏว่ามันไม่เป็นดังที่เราคิดอะครับ เราคิดว่าถ้าเราแกล้งหายไปเดี๋ยวเขาจะรักเปล่านะครับ พอคุณหายไปอีกฝ่ายมันเลยตัดใจจากคุณแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลายคนคิดว่าหายไปมันจะรักก็ไอตอนที่อยู่ด้วยกันนอนใกล้ๆกันคุณหายใจมันยังหาว่าเพี้ยนเลยหายใจไม่ตรงคีย์บ้างอะไรบ้าง แล้ววันนี้คุณหายไปคุณคิดว่าเขาจะรักคุณมากขึ้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่องของ no contact สี่ครับ อย่าเป็นคนง่ายเกินไปสำหรับเขาหลังจากนี้ หลายคนเนี่ยเลือกที่จะอะไรครับเขาโทรที่เธอเนี่ยมาหาฉันหน่อยเนี่ยคุณไปเองเลยครับ ไปหาเขาถึงที่ บางคนง่ายครับ เขาขออะไรก็ตามแต่ให้หมดเลย สิ่งที่คนอยากได้จากตัวของคุณคือคุณค่า คนไม่ได้อยากได้สิ่งที่เราพยายามทำตัวให้มันดูไร้ค่าครับ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ครูคมสอนมากกว่า ยี่สิบ อี พี ในคอร์สสั่งรักนะครับ เพราะอะไรครับ คุณต้องมีวิธีการบิ้วคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ไปวิ่งไล่ตามเขา สิ่งที่คุณต้องเช็คคือชีวิตของตัวคุณเองครับ จริงๆแล้วครูคมมี สิบ วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าครับ แล้วเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณเองครับนะคุณจะเอาแบบไหนคุณต้องวิ่งไล่ล่าเขาขอโอกาสจากเขา หรือจะให้เขาวิ่งไล่ล่าคุณและขอโอกาสจากคุณครับ ใครอยากได้ สิบ วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ ให้พิมพ์รหัสครูคมห่วงใยครับ เดี๋ยวบอทจะส่งเข้าไปให้คุณในแชท ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ